สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะเอ่อวันนี้ก็บ่ได้ไปหยังพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งพี่ต๊ะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กินนะคะบ่ได้ไปไสกะถ่ายคลิปกันสองคนนี่แหละพี่น้องไป อาจสิมืดนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวนะจ๊ะ
ไม่เลยแฟนเอาไปมั้ย
เอากี่ลูก
กินลูกมัน
พ่อครัวหัวป่า <laughs> ฮะ
เดี๋ยวเขามากิน
เดี๋ยว แต่ว่าเธอ ตำข้างล่างเอาแนวห้องก่อน แนวอยู่ใต้ นะ อันนี้ปกติสิเป็นแม่บ้านที่นี่กินเลยพี่น้อง มื้อนี้สิโชว์ฝีมือเอง
มันจะกินได้ป่ะนี่
กินได้ละเนาะ ใส่ผงชูรสหลายๆ
อืม
โอ้ยน้ำลายแตก
นี่คืออะไรจ้ะวะ
นั่นตัว
เอาออกอย่างเนาะมันจะกินไม่ได้ไหม
โอ้ยตำแล้วแม่ โอ้
<laughs> ควรจำเป็นเนาะ อืมเก่าตายเลย
อืมถ้าตำบักพริกก็กินขาดแล้วพี่น้อง โอ้ย
อืมเก่าตาเนาะ
สามใส่มาเบิดเลย จงไว้เฮ็ดหยัง เออ อือหือ เบิ่งน้ำตาล บักพริก
แต่เขาสิเชื่อมเนาะบักแตงเนาะ
แตงนี่ก็สดๆจากสวน
ยายเอาขายให้เมื่อเช้า
ไม่ อันนี้ยายไม่ได้ขาย
ยายไม่ให้เหรอ
ยายยายมาให้ ยายขายให้แค่มะเขือกับพริก
แตงสดๆจากสวนนะ
กินกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง
เขามีข้าวปุ้นไหมเนาะ
นั่นไงสองถาด
มื้อนี้หรอมันเป็นไงหรอก
ได้เป็นไหนล้างรถแล้ว
บ้านแล้ว
มันเป็นหยังคือบ่แล้ว รถหน่อยๆคันหน่อยๆนึง
เฮ้ย
ว่าสิซื้อให้อีกอยู่จักคัน
ข้ามในย่ำล่างนี่แหละรถเกี่ยวอยู่ของเจ๊เกี่ยวเขาแล้วไหมพี่น้องกำลังอยู่ในล่างอยู่
จนว่าเขาเจ้าสิลงหน้าปังอีกแล้วหมอนี่บ่ทันได้ล้างรถแล้วอยู่
บ่ทันได้เครื่องขั้นอยู่ล่างนี่
อืม อ๋อ
หึโอ้ย
ถ้าเปิดแฟลช
ใช่ยังด้วย
ถ้าเปิดแฟลชมันใส่เลนส์วายบ่ได้ตัวนี้เธอ
อืม
สู้ ไอโฟน ฉันบ่ได้ ใส่ปลาแดกหรือยัง
โจ้ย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  ต้องชิมก่อนไหม
ชิม อันนี้เขาต้องสับใส่โคกเลยใช่ไหม
อืม
ฝานเปียก
บอ
เปียกมันแก่
บอ
มันเหลืองไง
ห่วยบอ ลองชิม นี่
อร่อยแล้วนะ จางไปนิดนึงอ่ะ
อืม ใช่ยังนะเขาว่าไม่ค่อยเผ็ดไหม
อืมไม่ค่อยเผ็ดเผ็ดเพราะว่า
ใช่ตรงหน้าหรือเปล่า อืม
เปรี้ยวแล้ว ไม่ชอบกินเปรี้ยว
ผมมาหน่อยนี่
มาเบิ่งไข่ไก่
ใส่ลงไป
เอาแซ่บๆเด้อ อือหือ
แดงปะนี่ว่าบ่เผ็ดเนาะ เงือเทือนเลยเว้ย
คนตำก็กลืนน้ำลายไปด้วย
เจ้าเบิ่งว่าบ่ให้กินมาจังไดเจ้าเบิ่ง
อืมเป็นตาแซ่บครับพี่น้องมาเททอเท่า
ฮะเดี๋ยวบ่ชิมมันก่อนบ่
บ่ซีมเราซีมเรา
บ่ค่อยชิมมันก่อน
โอ้ยเบิดครกพอดี แซ่บบ่
อืม เบิดเท่านั้น เขาจะได้บักนาวจังหน่อยเว้ย
โอ้ อือหือ ฉันบ่แซ่บก็ไปหาหมอ ปาด
รสเด็ด พร้อมเสิร์ฟครับรอบเด็ก
ไป ดูสิ
นี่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  โอ้
ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ยอมหลับยอมนอน เบิ่งของหวานก็มีเด้พี่น้อง โอ้ย มันติดแขนเขาอะ
นี่
มา กินอ่างก่อน
อืม ครับ
อือหือ
แล้วก็ปุ่นน้ำก็ปุ่นน้ำปุ่นเอาก็ปุ่นนะ เอาวะ อืม
ก็เลยสิได้เป็นช่องพี่ต๊ะพาสวบเลยล่ะพี่น้อง
อืมสวบทุกมือน้ำขึ้นนึงเดี๋ยวก็ลุกมาต่ำกิน เที่ยงคืนตีหนึ่ง
มันอยาก หืม
สดน้ำครับ อืม
ผู้ใดบ่กลืนน้ำลายนำแสดงว่าผิดปกติ
อืมอืม เบิ่ง โอ้ ข้าวเมียพี่น้องเด้อ
โอ๊ย
อืมเป็นไงบ้าง
อืม
อืม เบิดเท่านั้น
เออ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอไปจวดก่อน เอาไว้ติดตามใหม่คลิปหน้าเด้อ
จักคนไทยอย่างนอกมันนี่
<laughs> จักข้อยสิถ่ายหยังให้เจ้าเบิ่งอยู่กันสองคนบ่ได้ไปไสมื้อนี้ เอาส่ำนี้ล่ะ
เอา ข้าวเหนียวเสียบๆกัน
อืม หืม บ๊ายบาย